ฟรีดาวน์ขับฟรีใช้เงินออกรถ หนึ่งพัน บาทที่ร้านซันออโต้เซ็นเตอร์กับแบรนด์มาสด้า เดี๋ยวๆวันนี้เรามาดูกันเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้บอลจะแนะนำรถอีกหนึ่งคันที่เพิ่งเข้ามาใหม่ที่ร้านซันออโต้เซ็นเตอร์บอกเลยฟาดได้ฟาดนะคะลูกค้าขากับคันนี้เลยค่ะ Mazda สอง All New ค่ะ เป็นตัวซีดานค่ะ หนึ่งจุดสาม High Connect ค่ะ และสำคัญค่ะ มาพร้อมปี สองพันสิบเก้า ราคาปกติ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาท เรามีโปรส่วนลดเงินดาวน์ให้ สามหมื่น บาท ราคาเหลือเพียงแค่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ และยังไม่พอด้วยนะคะ กับการใช้เงินออกรถเพียงแค่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นค่ะ และยังไม่หมดค่ะ คันนี้ค่ะ มาพร้อมกับโปรพิเศษกันไปเลยค่ะ กับชุดแต่งรอบคันแบบนี้กับลูกค้าเลยนะคะอ่ะลูกค้าค่ะ เดี๋ยวเรามาดูคันนี้กันเลยค่ะ ลูกค้าค่ะ คันนี้บอกเลยว่าลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถคันเล็กๆ แบบว่าสไตล์ครอบครัวนะคะ ลูกค้าค่ะบอกเลยต้องมาดูคันนี้กับที่ร้านซันออโต้เซ็นเตอร์กันเลยค่ะ กับเจ้า Mazda ซี เอ็กซ์ สาม ค่ะลูกค้าค่ะมาพร้อมกับปี สองพันสิบแปด ด้วยนะ และยังไม่หมดยังไม่พอราคาย่อมเยาวบอกเลยคันนี้ก็น่าฟาดค่ะ ราคาปกติ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เรามีโปรส่วนลดกันดาวให้ สามหมื่น บาท ราคาเหลือเพียงแค่ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้างหลังกันเลยดีกว่า เพราะคันนี้ค่ะเป็นรถ ห้า ประตูให้กับลูกค้านะคะ คันนี้ค่ะมาพร้อมกับรถแฮชแบ็กนะคะ ที่มาพร้อมกับในเรื่องของนะคะ ที่เก็บของพื้นที่ใช้สอยแบบกว้างขวางและที่สำคัญค่ะเบาะของเขาสามารถพับได้ หกสิบ สี่สิบ ด้วยนะคะ และยังไม่พอค่ะ คันนี้ค่ะมาพร้อมกับเซ็นเซอร์หลังแบบนี้กับลูกค้าเลยนะลูกค้าคะย้ำราคานะถูกกว่านี้ไม่มีแน่นอนค่ะ กับราคาอยู่เพียงแค่ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท และนี่ค่ะมาพร้อมกับข้างหลังด้วยนะ เดี๋ยวเรามาดูคันนี้กันเลยดีกว่าค่ะ คันนี้นะคะเป็นรถครอบครัวนะคะ ลูกค้าคะอีกคันหนึ่งนะคะ คันนี้ค่ะเป็นนะคะ Mazda ซี เอ็กซ์ ไฟว์ ค่ะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์นะคะ สองจุดสี่ รุ่น H กับลูกค้าค่ะ ปี สองพันสิบสี่ ราคาปกติ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท เรามีโปรส่วนลดเงินดาวน์กันไปเลยค่ะ ลูกค้าค่ะ สามหมื่น บาท ราคาเหลือเพียงแค่ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าค่ะ บอกเลยคันนี้ก็น่าฟาดอีกแล้วนะ อ่ะลูกค้าเดี๋ยวเรามาดูนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของข้างหลังนะคะ ลูกค้าค่ะความพิเศษของคันนี้นะ โบบอกเลยว่าลูกค้าต้องชอบเพราะโบยังชอบเลยเป็นผู้หญิงตัวเล็กแบบนี้มันจะต้องมีแบบนี้กับลูกค้าค่ะลูกค้าคะดูลูกค้ามาพร้อมกับนี่เลยเห็นไหมที่เก็บกระเป๋าแบบว่าขนาดเล็กๆเบาๆกระทัดรัดเออใส่ของใส่เสื้อผ้าเราก็ยังมีพื้นที่ให้กับลูกค้าอีกมากมาย นี่ค่ะลูกค้าคะการพับเบาะนี่แบบว่าล้ำมากโบชอบมาก วดูสิคะลูกค้าขาบอกเลยว่ามันแบบว่าให้ความสะดวก ให้ความแบบที่เราไม่ต้องใช้กำลังอะไรมากมายเลยเนาะราคา ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นมาฟาดกันได้แล้วจากกับเจ้า ซี เอ็กซ์ Flight ของทางร้าน ซันออโต้เซ็นเตอร์อย่าลืมนะคะลูกค้าค่ะร้านซันมีมาสด้าให้ลูกค้าเลือกอีกมากมายเลยนะคะลูกค้าค่ะบอกเลยว่าราคาย่อมเยาโปรโมชั่นจัดหนักจัดเต็มแน่นอนค่ะที่ร้านซันออโต้เซ็นเตอร์คันละสวยรับประกันซ่อมพร้อมกับอยู่ที่ร้านซันออโต้เซ็นเตอร์นะเมียวเมียว